สวัสดีครับ บัญญัติ คำประภา เสนอ ภาพเก่าชาวร้อยเอ็ดเมื่อปีพุทธศักราช 2506 และ 2507 เชิญย้อนอดีตรับชมไปด้วยกันครับ จังหวัดร้อยเอ็ดตั้งอยู่ตอนกลางของภาคตะวันออกเฉียงเหนือจัดตั้งเป็นจังหวัดร้อยเอ็ดตามพระราชบัญญัติว่าด้วยระเบียบบริหารราชการแห่งราชอาณาจักรสยามพุทธศักราช 2476 ไปดูภาพเก่าชาวร้อยเอ็ดในอดีตกันครับ ภาพที่ 1 สะพานชมวิวกลางบึงพระลานชัยร้อยเอ็ดถ่ายจากเกาะกลางบึงพระลานชัยไปทางทิศเหนือภาพเมื่อเดือนมกราคม พ.ศ. 2507 ภาพที่ 2 สองหนุ่มที่บึงพระลานชัยร้อยเอ็ดด้านหลังทางขวามือมองเห็นพานรัฐธรรมนูญเสาธงชาติที่บึงพระลานชัยร้อยเอ็ดอำเภอเมืองร้อยเอ็ดเมื่อเดือนมกราคม พ.ศ. 2507 ภาพที่ 3 ผ่านรัฐธรรมนูญจำลองรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรสยามบนเกาะกลางบึงพระลานชัยร้อยเอ็ดซึ่งเป็นอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแบบจำลองเมื่อเดือนมกราคม พ.ศ. 2507 ภาพที่ 4 สภาพหลังไฟไหม้บ้านเรือนสองข้างถนนที่ถนนสุริยเดชบำรุงหลังคาพระอุโบสถที่เห็นคือโบสถ์วัดกลางมิ่งเมืองเมื่อเดือนมกราคม พ.ศ. 2507 ภาพที่ 5 6 และ 7 โรงเรียนการช่างสตรีร้อยเอ็ดปัจจุบันคือวิทยาลัยอาชีวศึกษาร้อยเอ็ดทางซ้ายมือข้ามถนนทางด้านทิศตะวันตกเป็นบึงพระลานชัยร้อยเอ็ดทางขวามือหน้ารถยนต์สีขาวคือซุ้มประตูวัดสว่างอารมณ์ตำบลในเมืองอำเภอเมืองร้อยเอ็ดเมื่อเดือนมกราคม พ.ศ. 2507 ภาพที่ 8 รถบรรทุกนำฝักหม่นมาส่ง ซึ่งมีฝักหม่นกองเป็นจำนวนมากที่หน้าร้าน ชื่อร้านที่เห็นคือเทียน ซึ่งน่าจะเป็นร้านเทียนหะ ที่ถนนหายโศก ตำบลเหนือเมือง อำเภอเมืองร้อยเอ็ด เมื่อเดือนมกราคม พ.ศ. 2507 ภาพที่ 9 และ 10 ซึ่งเป็นภาพสุดท้าย คนทางด้านซ้ายมือคือนายทุยเรืองศรีอรัญยืนถ่ายรูปหน้าบ้านตัวเอง นายทุยเป็นช่างทำแคนที่มีชื่อเสียงของชาวร้อยเอ็ด ต่อมาได้รับปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์จากคณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม นายทุยอยู่บ้านเหล่าขาม ตำบลศรีแก้ว อำเภอเมืองร้อยเอ็ด เส้นทางร้อยเอ็ดไปมหาสารคาม อยู่ห่างจากร้อยเอ็ดประมาณ 14 กิโลเมตร ภาพเมื่อปี พ.ศ. 2506 ขอบคุณที่ติดตามและรับชม โปรดติดตามตอนต่อไป สวัสดีครับ